แน่นอนครับประเด็นของจอร์แดน เฮนเดอร์สันน่าสนใจมากๆครับชีพจรลงเท้าอีกแล้วครับหลังจากที่เปิดตัวกับ Ajax อัมสเตอร์ดัมนะฮะทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ครับด้วยสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับสัญญาก็ สอง ปีครึ่งประมาณนั้นส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยจากหลายๆสื่อยืนยันใกล้เคียงกันครับนั่นก็คือประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่การเดินทางของเขาเนี่ย มันน่าสนใจตรงที่ว่าระยะเวลาครึ่งซีซั่นแรกเฮนเดอร์สันย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย กับสโมสรอัลเอติฟาคครับเพียงแต่ว่ามันเป็นหกเดือนที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงเต็มไปด้วย ความคิดหรือปัญหาที่เขาไม่คิดว่ามันจะหนักหน่วงขนาดนี้ วันนี้เลยมา ลองไล่เรียงกันหน่อยครับว่าก่อนที่จะมาเปิดตัวกับ Ajax อัมสเตอร์ดัมนะครับ ระยะเวลาครึ่งซีซั่นแรกกับอัลอิติฟาค จอร์แดน เฮนเดอร์สันต้องเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรบ้าง แล้วมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นตัดสินใจเดินทางกลับมาเล่นในลีกของยุโรปจริงๆหรือเปล่าติดตามไปที่พร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในโลกของหนังนะครับเหมือนเดิมครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเข้ามาแล้วในช่องของผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YakDD นะครับ อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับ ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอัลอิติฟาคในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งจากข้อมูลข่าวสาร หลักๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของ ความไม่แน่นอนในตำแหน่งการเล่นครับหมายความว่าโอกาสในการเล่นนะฮะ เยอร์เก้นคล็อปพูดอยู่เสมอครับว่า เขาไม่อยากให้เฮนโดไปแน่ๆครับแต่ก็ไม่สามารถจะไปการันตีได้ว่าเฮนโดจะกลายเป็นตัวหลักหรือจะได้ลงเล่นในระดับห้าสิบนัดต่อฤดูกาล เขาไม่สามารถจะให้คำมั่นสัญญาแบบนั้นได้ เพราะทีมกำลังเดินไปข้างหน้า ส่วนเฮนโดก็เคยให้สัมภาษณ์กับทาง The Athletic ครับว่า ถ้าหากมีใครสักคนในสโมสรลุกขึ้นมาแบบบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเลยหรืออะไรต่างๆนานาเขาคงไม่ได้สนใจแบบนั้น อาจจะเป็นการ มองในคนละมุมนะครับแต่สุดท้าย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เฮนโดย้ายครับย้ายไปซาอุดิโปรลีกกับอัลอิติฟาคซึ่งมีสตีเวนเจอราร์ด เป็นกุนซืออยู่นะครับก็เหมือนไปรวมตัวกันใหม่ที่นั่นตามมาด้วยจินนี่ไวดุมตามมาด้วยเดมารายเกรย์นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงฮันนีมูนก็ว่ามันได้นะครับ โอ้โหมีมีนัดแบบชนะอัลนาเซอร์ด้วยนะทีมของคริสเตียโนโรนัลโดได้เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งแต่มันเกิดขึ้นระยะแบบสั้นๆครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ย อัลอิติฟาคก็ ผลงานลดระดับลงเรื่อยๆ อยู่แถวๆกลางๆตารางแม้ว่าเป้าหมายแรกๆเนี่ยมันคงไม่ถึงขั้นว่าโอ้โหจะต้องเป็นแชมป์ขนาดนั้น เพราะสี่ทีมยักษ์ใหญ่ของซาอุดิโปรลีกเนี่ยยังขวางอยู่ใช่ไหมฮะ ทั้งอัลนาเซอร์ อัลฮิลาล อัลอิติฮัด รวมถึงอัลอาลีที่มี พี ไอ เอฟ เป็นผู้หนุนหลังอยู่นะครับ คือพูดง่ายๆว่า เป้าหมายของอัลอิติฟาคก็คงไม่ใช่ไป ไปถึงขั้นเป็นแชมป์ แต่ผลงานมันควรจะต้องดีกว่านี้ครับ เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ พวกเขาชนะเพียงแค่หนึ่งเกมจากสิบสองนัด หรือมีอยู่ช่วงที่ไม่ชนะใครเลยสิบนัดติดต่อกันก็มี จากช่วงฮันนีมูนแรกๆนะครับ ผลงานในสนามเริ่มลดระดับลง คำวิพากษ์วิจารณ์ก็เริ่มตามมา และมันก็แบบย้อนกลับไปในวันที่เขาเปิดตัวเซ็นสัญญาหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยโจมตีครับ โดยเฉพาะในเรื่องของค่าแรงที่ได้มหาศาล ซึ่งบางสื่อเนี่ย บอกไปถึงในระดับ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อวีค แต่ล่าสุดมันก็มีบางสื่อที่ออกมาบอกว่าไม่ใช่หรอก ไม่ถึงหรอก มันอยู่ที่ราวๆ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อวีคเท่านั้น แต่ถ้าเรามองนะครับ ระดับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อวีคเนี่ยก็ถือว่ามหาศาลมากๆแล้วครับ ในเรื่องของการสนับสนุนเพศทางเลือกครับ แอล บี จี ที คิว พลัส นะครับ คือถ้าใครจำกันได้เนี่ยในวันเปิดตัวกับ อัลอิติฟา มันมีอยู่ในคลิปที่เฮนโดนั้นเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลแล้วสวมปลอกแขนเป็นสีสายรุ้งนะครับ เพื่อแสดงออกว่าสนับสนุนเพศทางเลือก แอล บี จี ที คิว พลัส นั่นแหละครับ แต่ถูก ย้อมสีให้กลายเป็นภาพขาวดำ มันก็เลยถูกวิจารณ์จากคนที่อังกฤษ ว่าคุณคือตัวตั้งตัวตี ของผู้สนับสนุนเพศทางเลือก แต่อยู่กลับย้ายไปเล่นอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ ไม่ได้สนับสนุนเพศทางเลือก เป็นพวกเห็นแก่เงินหรือเปล่า เป็นพวก ยอมละทิ้งอุดมการณ์ของตัวเองเพื่อไปรับค่าจ้างมหาศาล คือมันมีประเด็นนี้ถูกพูดถึงมาตั้งแต่วันที่เขาเปิดตัว จนช่วงแรกๆก็ผลงานดีมันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่พอผลงานเริ่มไม่ดีครับ ทีมไม่ชนะติดต่อกันหลายนัด ตกไปอยู่ช่วงกลางตาราง ผลงานส่วนตัวของเฮนโดก็ประตูไม่มีแอสซิสต์ไม่ได้ มันก็ค่อยๆกลายเป็นแรงกดดันมากขึ้น ที่สำคัญก็คือเรื่องของบรรยากาศ เรื่องของความเข้มข้นในเกมลูกหนังครับ อัลอิติฟาคไม่ได้เป็นทีมใหญ่ครับ สนามของพวกเขาเนี่ยความจุอยู่แค่ราวๆ แปดพัน คน แล้วหนักไปมากกว่านั้นครับ มันก็ไม่ใช่ทุกนัดที่แฟนบอลเข้ามาเต็มสนาม บางนัดเนี่ยคนดูไม่ถึงพันคนนะ เก้าร้อยกว่าคน แปดร้อยกว่าคนก็เคยมี หรือแบบต่ำที่สุดครับ คนดูน้อยที่สุดเนี่ย อัลอิติฟาคเนี่ยมีคนดูเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบหก คน ซึ่งมัน มันไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคยสำหรับเฮนเดอร์สัน คนที่ผ่านเกมระดับสูงมามากมาย คนที่เป็นกัปตันทีมได้แชมป์ทุกรายการ คนที่ เคยแต่อยู่ในสนามเรือนหมื่นเรือนแสน มาเจอบรรยากาศคนดูไม่ถึงพันคนอย่างนี้ มันค่อนข้างห่อเหี่ยว ไหนจะเรื่องอื่นๆความพร้อมความอำนวยความสะดวกซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเพิ่งเริ่มต้นครับลีกของซาอุเพิ่งแบบโปรโมทอย่างเต็มที่ในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจะให้แบบ พร้อมทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยากทุกสิ่งอย่างมันค่อยๆเติบโตเพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันก็ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ค่อยพร้อม จึงทำให้ความรู้สึกหรือความกระหายอยาก ในการลงเล่นของเฮนเดอร์สัน มันอาจจะลดน้อยลงไปครับ ในจะเรื่องปัญหาของสถานะทีมชาติครับ โอเคครับเฮนโดคือ หนึ่งในลูกพี่ใหญ่ของทีมชาติอังกฤษ ถือว่าเป็นคู่คิดของแฮร์รี่เคนนะฮะในฐานะที่เคนเป็นกัปตันทีมเฮนโดก็อยู่ในระดับรองกัปตันทีมเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของเกรธเซาเกต ซึ่งซัมเมอร์นี้จะมีรายการใหญ่ครับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งหนึ่งครับในช่วงแรกๆที่ย้ายไปเล่นในซาอุ มันก็เคยมีการตั้งคำถามในเรื่องนี้ว่าเขากังวลหรือเปล่ากับสถานะในทีมชาติอังกฤษของเขาเพราะว่าไปเล่นไกลหูไกลตาเกรธเซาเกตเหลือเกิน เฮนโดยอมรับว่าผมไม่มีทางหนีไปจากความจริงได้หรอกครับเกี่ยวกับการมาเล่นที่ลีกตะวันออกกลาง ผมไม่แน่ใจว่าผู้จัดการทีมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องการติดทีมชาติกับผมอย่างไรแต่ตอนนี้มันยังไม่มีปัญหา สิ่งที่เฮนโดบอกตามมาก็คือผมก็ต้องพยายามแล้วก็ดูสถานการณ์อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าเราตีความออกมาเนี่ย เฮนโดยังยังตั้งความหวังครับว่า ตัวเองเนี่ยยังอยากจะไปเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสถานะในทีมชาติถ้าเราจะบอกว่ามันมั่นคง เราก็พอจะพูดได้ครับเพราะเขาคือหนึ่งใน นักเตะคนสำคัญถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องเป็นตัวจริงทุกนัด แต่สภาวะความเป็นผู้นำความเป็นลูกพี่ความเป็น ที่ปรึกษาของบรรดาน้องๆเนี่ยเขายังสำคัญต่อเกรธเซาเกต แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ ยิ่งสถานการณ์ผลงานในลีกซาอุของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เล่นอยู่ไกลหูไกลตาด้วย ระยะทางที่เหลืออยู่อีกครึ่งซีซั่นเนี่ย มันไม่มีใครคาดเดาได้ครับต่อให้ถ้าเราคุยกันในวันนี้เนี่ย เฮนโดยังไงก็ได้ไปเล่นแน่ๆครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากหกเดือนนี้ไม่มีใครทราบ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันครับ ในการรักษาสถานะตำแหน่งของตัวเองในทีมชาติอังกฤษณตอนนี้เนี่ย ถ้าเรามองกันภาพใหญ่ๆนะฮะ ทีมชาติอังกฤษในยุคของเกรธเซาเกตกองกลางตัวหลักมีใครบ้าง จูดเบลลิงแฮม เดคเคนไรส์ อ่ะผมว่าสองคนเนี้ย ยืนตัวหลังแน่ๆนะฮะในทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าไม่เจ็บไม่แบนยังไงต้องลงไปตัวจริง อีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ย มันมีตัวเลือกอีกหลายๆคน รวมถึงเด็กใหม่ๆรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมา แล้วก็ถูกเรียกเข้ามาทดสอบเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ตรงกับตำแหน่งของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากเรามอง มองคาดการณ์กันไป ถ้ายังอยู่ที่เดิมและผลงานไม่ค่อยดีไกลหูไกลตากันไป บางทีสถานะมันอาจจะแปรเปลี่ยน พูดกันตรงๆก็คือ เฮนโดอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างในเรื่องของการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนักวิเคราะห์หรือบรรดาสื่อยักษ์ใหญ่ยังคงเชื่อมั่นว่าเฮนโดติดแน่ๆ แต่เพื่อความชัวร์บางทีมันอาจจะต้องย้ายกลับมาเพื่อ เล่นอยู่ใกล้ๆในยุโรปมากกว่า เรื่องต่อมาคือเรื่องของครอบครัวครับ อันเนี้ย ถูกพูดถึงว่าอาจจะเป็น เหตุผลก้อนใหญ่ๆ ตอนนี้นะครับ เฮนเดอร์สันอยู่ในซาอุดิอาระเบียตอนที่เล่นอยู่กับ เอลอิติฟากช่วงครึ่งซีซั่นแรก ส่วนครอบครัวของเขาก็คือภรรยาและลูกเนี่ยพักอยู่ที่บาเรนครับ บินไปมาใกล้กันอยู่พอได้อยู่ แต่ถ้าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายต่างๆเนี่ย ไม่มีเลยครับ อ่ะสมมติถ้าอยู่ที่ที่อังกฤษที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเราเห็นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วฮะครอบครัวมาดูที่สนามมาที่แอนฟิลด์หรือไปดูในแมตช์ใหญ่ๆต่างๆแต่พอย้ายมาอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียขนาดลูกเมียยังต้อง เจอกันเป็นบางครั้งบางคราว บินไปมาหาสู่ในช่วงแบบสุดสัปดาห์หรือในวันที่ไม่ได้มีแมตช์การแข่งขัน ซึ่งตัวเขาอยู่ที่ซาอุ ลูกเมียอยู่ที่บาเรน เพราะฉะนั้นเอาแค่ไอ้ความห่างตรงนี้แม้ว่าจะมีการเดินทางที่ง่ายและสะดวกนะครับแต่มันก็ไม่ได้อยู่ในอยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือ อ่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ มันจึงเป็นหนึ่งใน สิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ ครอบครัวปรับตัวไม่ได้ ต้องแยกกันอยู่ไปมาหาสู่ก็ลำบากไอ้เรื่องที่จะหวังให้ ครอบครัวใหญ่คุณพ่อคุณแม่เดินทางมาดูที่สนามเนี่ย ลืมคิดได้เลยครับ บินมาทีก็หลายชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดความรู้สึกบรรยากาศที่มันไม่ค่อยมีความสุขแล้ว มันผิดแผกไปจากเดิมอย่างมากๆซึ่งเฮนโดเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวค่อนข้างแนบแน่นครับแต่พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันเหมือนต้องปรับตัวกันทุกคนครับแล้วมันก็เป็นการปรับตัวที่ ที่ใหญ่หลวงมากๆของตัวเขาแล้วก็คนรอบข้าง สุดท้ายมันก็มีเรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องครับตามข่าวที่บอกนะครับว่าเฮนเดอร์สันได้ค่าเหนื่อยในระดับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพียงแต่ว่าที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับตามสัญญาที่เขาเซ็นไว้ สองปีแรก จะไม่ต้องเสียภาษีแต่ว่าถ้าจะกลับมาที่อังกฤษกฎหมายของอังกฤษมันก็มีครอบคลุมเอาไว้ครับว่าคนอังกฤษที่ย้ายไปทำงานต่างประเทศได้ไม่ครบรอบหนึ่งปี ถ้ากลับมาที่อังกฤษต้องเสียภาษี ในเรทที่ตัวเองหาได้ ซึ่งเฮนเดอร์สันเนี่ยอยู่ในระดับตัวท็อป ของคนอังกฤษที่มีรายได้สูงนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขา ย้ายจากซาอุดิอาระเบียมาที่อังกฤษเลย อาจจะต้องเสียภาษีอยู่ในระดับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่า สูงเอาการนะครับมันจึงมีประเด็นที่ทั้ง The Times ทั้ง Telegraph รายงานนะครับว่า ค่าเหนื่อยตลอดหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เฮนโดอาจจะยังไม่ได้รับเลยก็ได้ เพราะเป็นกังวลในเรื่องของการที่ต้องกลับมาเสียภาษีที่บ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งในรอบการเสียภาษีหนึ่งปีของอังกฤษเนี่ยจะนับตั้งแต่เดือนเมษายนครับ วนครบรอบ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองว่าเป็นไปได้ไหมที่เฮนโดจะยังไม่ได้รับค่าเหนื่อยจากอัลอิตติฟากเลย มันก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่างานของเฮนโดกับอัลอิตติฟากเนี่ยมันก็คือเริ่มเดือนสิงหาคมใช่ไหมฮะ เปิดฤดูกาลใหม่ นั่นหมายความว่าระยะเวลาในการต้องรับเงินจากทีมดังในซาอุเนี่ยก็คือสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มันก็เกือบเกือบครึ่งปีแหละนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเขามองว่าถ้าเกิดรับไปแล้วจะกลับไปที่อังกฤษหรือจะกลับไปที่ยุโรปอาจจะต้องเสียภาษีเพิ่มเติมมากขึ้น บางทีก็อาจจะยังไม่ต้องรับก็ได้ หรือมันอาจจะมีเงื่อนไขที่เราไม่ทราบ อย่างเช่นว่าจ่ายทุกหนึ่งปีก็ได้ เพราะในสัญญาของนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขตรงนี้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะในการรับค่าจ้าง บางคนอาจจะรับทีสามเดือน หกเดือน หนึ่งปี เป็นไปได้หมดเลยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อกระจ่างใดๆ แต่มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเฮนโดถึงไม่ได้ย้ายกลับมาที่อังกฤษ เพราะถ้ากลับมานั่นหมายว่าเขาเป็นคนอังกฤษที่ไปทำงานต่างประเทศ แล้วยังไม่ได้ครบรอบหนึ่งปีครับ กลับมาที่อังกฤษจะเสียภาษีในระดับสูงก็คือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจึงเป็นเหตุผลณตรงนี้ครับว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกกลับมาเล่นที่ยุโรป แต่ขอไปเล่นในลีกต่างประเทศก่อน สุดท้ายก็มาลงเอยที่เนเธอร์แลนด์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ อย่างน้อยในฐานะคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานในเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เสียภาษีน้อยกว่า กลับไปที่อังกฤษอยู่ดีครับ เอาเป็นว่าระยะเวลา หก เดือนหลากหลายปัญหาที่มันเกิดขึ้นในซาอุดิอาระเบียกับตัวของจอร์แดน เฮนเดอร์สันมันเป็นผลพวงทั้งหมดครับที่ทำให้เขานั้นตัดสินใจกลับมาเล่นในลีกของยุโรป กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอีกครั้ง ส่วนประเด็นที่ หลายสื่อกำลังวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะมันเป็นภาพลักษณ์ที่ติดลบไปหรือเปล่าของซาอุดิโปรลีกกันนะครับณตรงนี้เนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันรวมถึงประธานจัดการแข่งขันเนี่ยของลีกซาอุก็ออกมาพูดเหมือนกันครับว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่าครับอ่ะอาจจะมีข่าวสารต่างๆนานาทั้งเฮนโดทั้งคาริมเบนเซม่าอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะต่างชาติทุกคนไม่มีความสุขในลีกของซาอุดิอาระเบียพวกเขายอมรับครับว่าลีกซาอุเนี่ยมันเพิ่งตั้งไข่เพิ่งเริ่มต้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆครับ ที่มันจะมีจังหวะสะดุดบ้างหรือมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ้างแต่ เขายังยืนยันว่าทุกอย่างยังต้องเดินต่อไปข้างหน้าส่วนในเคสของเฮนโดก็เป็นรายบุคคลครับบางคนปรับตัวได้บางคนมีความสุขแต่บางคนก็อาจจะปรับตัวไม่ได้หรืออาจจะไม่มีความสุขจริงๆก็ได้เป็นเรื่องปกติครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในการกลับมาเล่นในลีกของยุโรปอีกครั้งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเรียกได้ว่า ถ้ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ตกหลุมไปนิดนึง อยู่ในสุญญากาศไปนิดนึง แต่อย่างน้อยตอนนี้ ปัญหาทุกสิ่งอย่างยุติลงแล้วครับและเฮนโดกลายเป็นนักเตะคนใหม่ของอาแจ็คอย่างเป็นทางการเรียบร้อย แต่หน้าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าแค่ขอให้โชคดีครับ การตัดสินใจทุกอย่างขอให้ถูกต้องเป็นกำลังใจให้กับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ แฟนๆลิเวอร์พูลครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับรู้สึกอย่างไรบ้างการกลับมา เล่นกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในลีกของยุโรปอีกครั้งของเฮนโดนะครับลองแลกเปลี่ยนความคิดกันได้เหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวตามกดหัวใจทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YakDD นะครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยครับสจบำบัดพอดแคสต์ The Series ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ